ยินดียินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel Sala Garment โดย Yokkie Cad นะคะ วันนี้เราจะมาสร้างปกกับฐานคอนะคะอันอื่นเลยเราก็มาเช็คว่าตัวนี้นะคะ นี่คือคอหลังเล็กคอซะหน่อยคอหลังต่อมาคอหน้า เท่านี้ record ก็คือมีการบันทึกเอาไว้ รวมแล้วตัวนี้ทำไมคะ เราลองมารวมนะคะ ก็คือซ้าย ซ้าย ถ้าซ้ายซ้ายคือรวม ถ้าซ้ายขวาซ้ายขวาคือลบกันนะคะ ลบต่างเส้น อันนี้ซ้ายซ้ายแล้วขวาปุ๊บ มันจะบอกเลยว่านี่คือคอรอบครึ่งคอนะคะ แปดนิ้ว แปดจุดสองสอง สาบกว้างเราต้องการเท่าไหร่คะ สาบเต็มนะคะ ถ้าเราต้องการสาบเต็มนิ้วครึ่ง ครึ่งนี้ครึ่งหนึ่งก็คือ เรามาคำนวณนะคะ หนึ่งจุดห้าศูนย์ หารสอง ก็จะเท่ากับ สามส่วนสี่ ถ้าต้องการสาบเต็มที่นิ้วหนึ่งสี่ หารสอง ก็จะอยู่ที่ ห้าแปด นะคะ โอเค เราก็จะมาเริ่มสร้าง สร้างตัว ตัวปกกันดีกว่านะคะ เรามาสร้างก็คลิกคำสั่งตัวนี้นะคะ เราก็เอาด้านบนแล้วกันนะคะ คลิกปล่อย เราเลื่อนมาเลยนะคะ จากนั้นเราคลิกขวาเพื่อให้เป็นเส้นฉาก คลิกขวา คลิกซ้าย แล้วเราก็ระบุว่าต้องการโดยรอบเท่าไหร่ตรงนี้นะคะ เมื่อสักครู่มันได้ แปดสองสอง นะคะ เราเอา แปดสองสอง แปดจุดสองสอง บวกจุดหกสาม หกสาม คือครึ่งของสาบกว้างเต็มนะคะ เท่ากับ แปด ห้า แปด แปด ห้า แปดจุดแปดห้า นิ้ว โอเค อีกครั้งนะคะ คลิกปล่อย เลื่อนเมาส์ คลิกปล่อย เมื่อสักครู่เราเราเช็คไหมคะว่าคอหลังเราเท่าไหร่ เรามาดู คอหลังเรา สามจุดแปด นี่นะคะ เดี๋ยวขอจดนิดนึง คอหลัง สามจุดหนึ่งแปด คอหน้า ห้าจุดศูนย์สี่ ห้าจุดศูนย์สี่ โอเค เริ่มอีกครั้งหนึ่ง ตรงไหนดีที่เราจะเห็นชัดๆ ตรงนี้ละกันนะคะ คลิก เราก็บอกเขาว่าครึ่งที่เราเช็คเนี่ยหน้าหลังบวกกัน แล้วบวกสับครึ่งของสาบกว้างที่เราต้องการก็คือ แปดจุดแปดห้า แปดจุดแปดห้า นี่นะคะ ตกลงใหญ่ๆหน่อย จากนั้นเราก็ตั้งฉากขึ้นไปยังไม่ต้องสนใจว่าเท่าไหร่นะคะ แล้วเราก็มาวัด เอาขึ้นมาสักจุดสิบสาม หรือจะจุดหนึ่งสี่แล้วแต่นะคะอันนี้คือเป็น เขาเรียกว่าอะไร อืม เขาเรียกว่าเป็นส่วนเหมือนท้องท้องเรือค่ะเราจะเช็คดูปกติเนี่ย เราจะใส่กันที่ หกมิล หก หาร ยี่สิบห้าจุดสี่ เกือบหนึ่งสี่ เอา หนึ่งแปดก็พอ หนึ่งสี่ก็ได้ ลง จากนั้นเราปลดล็อกนะคะคลิกเมาส์ขวาปล่อย เราก็มาคลิกเลื่อน คลิกตรงไหนก็ได้ค่ะแล้วระบุค่าเป็นตำแหน่งของ คอหลัง คอหลังยาวนะคะจากนั้นเราก็เอาเมาส์มาชี้ที่ปลายนะคะและ enter ต้องการให้ปลายปกเนี่ยเหินเท่าไหร่นะคะเอ่ออันนี้เอาสักห้าแปดเหินห้าแปดแล้วก็เฉียงมาสัก สามแปดนี่นะคะตกลง เป็นอย่างนี้จากนั้นเราก็ทำไมคะแต่งเส้นให้เขาหน่อยเส้นของฐานคอตรงนี้ นะคะ เมื่อได้แล้วเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะเราก็จะมาสร้างจุดตำแหน่ง นะคะจุดตำแหน่ง ใช้อันนี้ไม่เอ่ยคลิกคลิกใกล้ๆจุดวัดเท่ากับครึ่งของสาบกว้างเต็มก็คือห้าแปดเมื่อสักครู่ที่เราบวกไปนะคะก็จะเป็นอย่างนี้ จากนั้นเราจะสร้างเส้นฉากตรงนี้ขึ้นมา เส้นฉากเป็น ไม้ฉากขอดูนะคะ ดูซิไม้ฉากนี่ไม้ฉากของเราอยู่นี่ คลิกปล่อยเลื่อนมาคลิกปล่อยจากนั้นเลื่อนมาที่จุด จุดนี้นะคะเลื่อนขึ้นไป เราอยากได้ ฐานคอนี้สูงเท่าไหร่นิ้วหนึ่งแปด นะคะ ได้นิ้วหนึ่งแปดคลิกเช่นเดียวกันทำสองฝั่งค่ะเลื่อนเข้ามานิดนึง แล้วกลับไปที่จุดสันคอจุดเขาเรียกอะไรสันทบของฐานคอนะคะ หนึ่งจุดหนึ่งแปด ได้มาแบบนี้แล้วเราอยากจะ copy ตรงเส้นนี้ ขึ้นมาเพื่อเป็น reference ของตัว curve นะคะแต่ถ้าเเราไม่ต้องการเราก็สามารถวาดได้เลยอันนี้เดี๋ยวเปลี่ยนประเภทเส้นซะหน่อย เราต้องการ จะเอาเส้นตัวนี้ขึ้นไปนะคะ มาดูหน่อย นี่นี่ตัวนี้ อันนี้มันคือพลิก อันนี้คือ move และ copy ด้วยคลิก ซ้าย ขวาคลิก นี่ขึ้นมา เป็นแบบนี้ นะคะ เป็นแบบนี้ เราจะเห็นเส้นเนี้ยเราอยากจะเปลี่ยนประเภทเส้นนี่คลิกประเภทเส้นเลือกเส้นแล้วนะประเภทนี้คลิก ค่ะแล้วกลับมาสู่สภาพเดิม นี่เราจะเปลี่ยนสีมั่งละ สีนี้ เราได้ตรงนี้แล้ว ตรงนี้คือเป็นตำแหน่งของของสากกว้างใช่ไหมคะ ลองเช็คอีกทีนึง แปดแปดห้า เคลียร์ มาถึงตรงนี้ อ่า หกสาม โอเค เคลียร์ เราก็ copy ตรงเส้นนี้ขึ้นมาให้หน่อยนะคะ มาที่ คำสั่งนี้ ไหนขอช่วยอีกทีนึงนะคะ คำสั่งนี้นะคะ ซ้ายขวาคลิก ชึบ นี่ได้ได้มาละ นี่คือตำแหน่งของตัว ตัวสากยื่นเนาะ ตรงฐานคอยื่น คอเต่ายื่นตรงนี้ค่ะ อยากจะแบ่งตรงนี้ครึ่งหนึ่ง เราก็มาตรงนี้นะคะ เปลี่ยนจำนวนจากห้าเป็นสอง ใหญ่ๆหน่อย เราก็คลิกต้นทางปล่อยหาปลายทาง ได้นี่แหละ นี่นะคะ ตรงกลางเป็นตำแหน่งของกระดุมนะคะ เดี๋ยวเราก็เอาดินสอเอาวาดเลยก็ได้ค่ะ คลิกมา คลิกขวาหรือเปล่า คลิกซ้าย อ่า คลิกมาปุ๊บ เราคลิกซ้ายครั้งหนึ่งตัดเส้น ต้องการลังกระดุมยาวเท่าไหร่นะคะ หารสอง เราอยากได้ เอ่อ ครึ่งนิ้วง่ายๆเนาะ ก็เอาไปอย่างนี้ ใหญ่ไป จุดสามแปดพอ อย่างนี้ จากนั้น เราทำไมคะ อยากพลิกกลับไปอีกด้านหนึ่ง เราก็มา คลิกคำสั่งนี้ นี่ได้อย่างนี้ละ ไม่เกี่ยวข้องลบทิ้งไป นี่ อันนี้คือตำแหน่งของ รังกระดุมนะคะ นี่เรามาวาดเส้นเปลี่ยนสีหน่อย มัน ไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่ เอาสีน้ำเงินก็ได้ จะได้เป็นประเภทเดียวกัน เราก็เลือกดินสอนะคะ ใหญ่ๆหน่อย แล้วก็คลิกตรงนี้ นะคะ ชึบตรงนี้ อันนี้แล้วแต่นะคะ แล้วแต่ความถนัด แล้วก็ชึบ อันนี้นี่นี่มันจะหายไปเห็นไหมคะ เดี๋ยวเวลาตอนเราดึงเส้นต้องไม่ให้หาย แล้วก็มา แล้วก็คลิก นี่เป็นงี้มันเกินใช่ไหมคะ เราก็ ดูซะหน่อยอ่ะตอนนี้เราอยู่ในโหมดดินสอจำได้ไหม คลิกขวา แล้วคลิกซ้าย ตำแหน่งที่เราต้องการ ไม่ให้มันออกไปข้างนอก อ่า นี่มาละ อยู่บนนี้ละนะคะ จริงๆต้องอยู่บนนี้นะ เพราะว่ามันปาด ปาดลงมา อ่ะ คลิก ถ้าเราคลิกอย่างนี้ นี่นะคะ อันนี้แล้ว แล้วแต่ช่างเลยนะคะ ช่าง ช่างแพทเทิร์นอยากจะทำแบบไหนทำได้เลย มันมันได้ ได้ทุกอย่าง อันนี้เราลอง undo ใหม่ที undo เป็นอย่างนี้นะคะ ขวา แล้วก็ซ้าย เราก็มาย่อนิดนึงให้ดูเต็มๆตัวนี้งองอหักหักไหม โอเคถ้าเราได้นี้เสร็จแล้วเราลองลบเส้นนี้ทิ้งนะคะเส้นอ้างอิงทิ้ง ลบ ลบทิ้งเป็นอย่างนี้ จากนั้นเราทำไมคะเราก็ลองแผ่ดูหน่อยนึงว่าถ้าเราแผ่ไปแล้วเนี่ยแผ่สันทบออกไปนะคะเอ่อมันจะเป็นยังไงบ้าง เราก็มาเลือกคำสั่งตัวแผ่ แผ่อันนี้ไม่ไม่เอาตัวนี้ตัวนี้ดีกว่า มันมีหลายแผ่เหลือเกิน คลิก นี่นะคะแล้วเรามาดู เราสังเกตสันทบโอเคมันฉากเห็นไหมคะเราต้องการแนวเหินเฉยๆดูความสวยของเขาหน่อยอ่าโอเค นะคะ นั้นถ้าเราไม่แก้ไขอะไรแล้วก็คลิกขวา นะคะนี่คือตัว ฐานคอนะคะอันนี้เราต้องการสร้างตัวใบตัวปกเนาะเราก็คลิก อยากจะคลิกตรงนี้หรือจุดนี้ก็ได้ไม่มีผลนะคะแล้วแต่อันนี้มันเป็นแค่แนวทางในการสร้างเนาะเราก็คลิกลงมา คลิกขวาต้องการใบปกสูงเท่าไหร่อ่าสามนิ้วครึ่ง องศาที่เราอยากได้ เออเวลาที่เราสร้างตรงนี้เนี่ยถ้าปลายปกยิ่งห่าง นะคะหมายถึงว่าห่างห่างมาตรงนี้ห่างเยอะๆมันทำไมคะตัวเลขเยอะตรงนี้ห่างเวลาเรามีการติดกระดุมอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะชิด ถ้าเราใส่ตัวเลขน้อยมันจะห่างนะคะตัวนี้องศาที่เราต้องการแล้วแต่องศานะคะไม่ไม่กำหนดแล้วแต่เลย ถ้าเราไม่กำหนดองศานะคะเราคลิกอย่างนี้แล้วเราเลื่อนลงมาเปรียบเสมือนว่าเราพับใบปกแล้วเราอยากจะให้อยู่ตรงไหนของเขานะคะโอเคถ้าเราอยากได้อยู่อย่างนี้คลิกตัดเส้นใส่เฉพาะความสูงของใบปกก็พอ ตกลงนี่ขอเปลี่ยนสีหน่อยนะคะ สีเอาสี แดง อืม อ่าสีแดงมาละ ปัดดินสออ่ะ คลิก สีแดง นะไม่ยอมไม่ยอมก็ไม่เป็นไร ก็ นะคะ จากนั้นเราก็ วาดเส้นเลย ก็วาดเส้นจากตัวนี้ดินสอมาค่ะคลิกดินสอ ลงลงในที่นี้คือระยะในการเหลื่อมการพับนะคะ เราเอาสักสามแปด แล้วเราก็ดัดเส้น เป็นอย่างนี้ นะคะ จากนั้นเราก็วาดเส้นต่อ เราลองเอาตัวนี้ดู เราก็เอาดินสอวาดนะคะวาดจากตรงนี้ คลิกขวาต้องการ สันปกตรงกลางตรงสันทบเนี่ยกว้างเท่าไหร่เราเอา อันนี้มันสามครึ่งเราเอาสอง ค่ะนั้นเราก็วาด ก็จะเป็นอย่างนี้ นะคะเป็นแบบนี้ ค่ะก็จะเป็นอย่างนี้เรียบร้อยละ เราก็จะได้ปกของเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ